ไม่ปิดโอกาสนะถ้าจะกลับไปที่อาร์เซนอลนะครับโอ้โหล่าสุดทางด้านของดอนเยลมาเล่นนะครับศูนย์หน้าของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์เนี่ยยอมรับว่าการได้กลับไปร่วมทีมอาร์เซนอลนั้นจะเป็นความฝันที่เป็นจริงของเขาภายหลังมีรายงานบอกว่าดอร์ทมุนด์จะปล่อยตัวเขาจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ แข้งทีมชาติเนเธอร์แลนด์อย่างมาเล่นเนี่ยใช้เวลาสองปีของเขาในอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลในฐานะดาวรุ่งของทีมหลังย้ายมาร่วมทีมจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในปี สองพันสิบห้า ก่อนจะย้ายไปอยู่กับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน เพื่อเส้นทางการค้าแข้งของเขาเองนะครับ ด้วยผลงาน หก ประตูจาก หก นัดหลังสุดเนี่ยส่งผลให้มาเล่นทำประตูไปแล้วทั้งหมด สิบสอง ลูกในทุกรายการฤดูกาลนี้ครับ แล้วรายงานข่าวจากบิลนะครับบอกว่าดอร์ทมุนด์ต้องการปล่อยตัวมาเล่นออกจากทีมเพื่อสมทบทุนในการเสริมทัพของพวกเขารวมถึงการรักษาสภาพทางการเงินของสโมสรด้วย แข้งวัย ยี่สิบห้า ปีอย่างมาเล่นเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ราวๆ สามสิบสี่ถึงสี่สิบสาม ล้านปอนด์ทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่ถูกกว่าวิกเตอร์โอซิเมนหรือว่าเอแวนโชนี่ซึ่งค่าตัวในระดับเลขเก้าหลักนะครับ มีรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังติดตามสถานการณ์ของมาเล่นด้วยเหมือนกันขณะที่มาเล่นเนี่ยเพิ่งเข้าร่วมเอเจนซี่ใหม่ก็คือ เอส อี จี เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วซึ่งมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งมากๆกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ล่าสุดทางด้านของดอนเยลมาเล่นครับได้สัมภาษณ์กับฟุตบอลโซนนะครับพูดถึงความเป็นไปได้ของอนาคตการค้าแข้งของเขาครับมาฟังสิ่งที่มาเล่นได้สัมภาษณ์หน่อยเขาบอกว่า ผมก็คิดนะเพราะผมเคยเล่นในอังกฤษในตอนนั้นยังเป็นเยาวชนมันคือความฝันกับการได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีก ผมคิดว่ามันเป็นฝันที่งดงามผมย้ายไปอยู่อาร์เซนอลตอนที่ผมยังเด็กใช่แล้วพวกเขาเนี่ยผมต้องการย้ายไปอาร์เซนอลทีมโปรดของผมผมเคยเล่นให้กับทีมเยาวชนของที่นั่นผมต้องการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของพวกเขาจริงๆไม่ว่าจะตอนไหนในอาชีพนักฟุตบอลมันจะมีจุดที่ต้องตัดสินใจอยู่เสมอ ใช่ผมเคยฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ตอนนั้นผมอายุ สิบเจ็ดสิบแปด ปีและผมก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องแต่ผมคิดว่าผมต้องเล่นฟุตบอลอาชีพเท่านั้น ผมยังเห็นเพื่อนร่วมทีมเล่นในระดับอาชีพด้วยในขณะที่ผมยังเล่นในแค่ระดับเยาวชนและผมรู้ว่าการออกจากสโมสรในตอนนั้นเป็นสิ่งที่มันถูกต้องที่ผมต้องทำอันนี้คือสิ่งที่ดอนเยลมาเล่นได้ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าไม่ปิดโอกาสนะถ้าหากจะกลับไปอาร์เซนอลนะครับอือหืออยากย้ายกลับไปอยู่กับปืนใหญ่อาร์เซนอลตอนนี้ก็ฟอร์มดีด้วยสำหรับฟอร์มของอาร์เซนอลครับโอ้โห ระเบิดระเบ้อเลยครับยิงประตูนะครับสำหรับทีมของมิเกลอาร์เตต้า แล้วทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของดอนเยลมาเล่นก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม